สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราในเกม Minecraft นั่นเองนะคะ ก็ ก็นะคะใน Channel เอ็นสกอร์เกมฟันนี่นะคะ ก็เราก็ได้ลบคลิปไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่คลิป Minecraft นะคะ เพราะเราจะแคสแต่เกม Minecraft เท่านั้นนะคะ ก็ฝากติดตามและมากด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ อันนี้นะคะจะเป็นบ้านเรานั่นเอง ซึ่งมีสามชั้นนะคะ ซึ่งสร้างได้แบบยังไงอะดูดิ ก็เพิ่งหัดเล่นนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะตรงนั้นนะก็จะเป็นมีแบบนี้ จะมีแกะมีวัว แล้วก็ปลูกข้าวไว้นะคะ ก็มีไก่ด้วย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกม Minecraft กันเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารอให้มืดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผจญภัยล่าซอมบี้กันค่ะ เย้ เดี๋ยวเราไปรอตอนคืนกันนะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะรอตอนคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปตะลุยบ้านเรากันก่อนเลย เดี๋ยวเราทัวร์พาทัวร์บ้านก่อนนะคะ ก็อ้าวหลบไป นี่นะคะจะมีฟักทองอยู่ด้วยนะคะ นี่ ก็เข้าบ้านได้เลยนะคะ ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ก็จะมีเตาเผาสามอันนะคะ จะเป็นห้องครัว ก็ไปทำอะไรได้เลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะเป็นห้องนอน โอเคค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้มันเป็นตอนกลางคืนเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่าถึงไหนแล้วแต่ว่า เอ่อ เพราะว่าทิ้งไว้เป็นชั่วโมงนะคะ แบบไม่ได้เล่นเป็นชั่วโมงนะคะ หลายชั่วโมงเลยแหละ สี่ห้าชั่วโมงนะ ก็ลืมไปแล้วนะคะว่าถึงไหนก็ตามนั้นนะคะ โอเค เพราะว่าไปกินข้าวไปอาบน้ำไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงกินข้าวก็นานด้วยนะ คือแบบกับข้าวมันเยอะอะ มันต้องกินนานๆนะ เข้าใจปะ ก็นะคะ โอเค อู้ creeper โอ้โห ไก่ออกหมดเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำบุญนะคะ ทำบุญปล่อยไก่ค่ะ โอ้โห ไก่ออกหมดเลยอะ ไก่ออกหมดเลย ตกใจไม่คิดว่าอะไรนี่คือ creeper นะ แต่เราฆ่าไม่ตาย โอ้โห เดี๋ยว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  ตีทีเดียวขนนกออกเพียบเลยเหรอ ทำไม ขนนกมันเยอะขนาดนั้นนะ โอ้ยเยอะมากขนนกอะ คือทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไรนะ รั้วหายไปหมดเลยอะ creeper อะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำบุญปล่อยไก่แล้วกันนะ โอ้โห ไก่ ก็ ถือว่าทำบุญแล้วกันนะคะ ก็ <laughs> ยังจะคิดได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น ขึ้น ขึ้นสิ โอ้โห ติดวัว ติดวัว โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนที่มืดแล้วนะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว ก็รอนานพอสมควร นะคะ โอเค แล้วเราจะวิ่งขึ้นไปชั้นสามทำไมเนี่ย ลงไปค่ะ ลงไปข้างล่าง โอเค ถึงเวลาที่เราจะออกไปตามล่าหาพวก ซอมบี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามล่าหาซอมบี้ villager ค่ะ villager หรือ villager เขาเรียกกันยังไงอะ villager หรือ villager ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาเรียกแบบไหนอะบอกด้วยนะ โอเคก็ข้าวนะคะ ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว แต่เราก็ยังไม่เกี่ยว เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง นี่ไงแมงมุม โอ้โห creeper creeper นี่ต้องออกจากไกลๆจากบ้าน เราต้องกำจัด creeper นี่ อุ้ย มันคือ creeper อะไร โอ้ย creeper ลาวา หรือ creeper นรกก็ไม่รู้อะ รู้สึกเราจะเรียกผิดบ่อยมากเลยนะเนี่ย อาหาร โอเคค่ะ ตะลุยกันเลย เราจะ หาซอมบี้ villager นะคะ villager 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 เขาเรียกอะไรอะ โอ้ย ถึงกับเมื่อยเลยทีเดียว ถ้าเกิดไปฆ่าไก่นี่ได้เยอะมากเลยเนี่ย ขนนกแบบ ไม่รู้ไปทำอะไรมานะทำไมตีแล้วขนนกออกเยอะอย่างเงี้ย เยอะมากนะคะขนนก โอเค เห็นแมงมุมมันว่ายน้ำนานละ มันไส้มันละเกิน มาว่ายน้ำมา ฉันรอแกอยู่ ไม่เป็นไร ไฟหาอีกก็ได้ โอ้ในน้ำ อุ้ยเห็นซอมบี้ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรเราดำน้ำได้เราไม่มีวันตาย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องค้าง เครื่องค้าง อุ้ยเราเจอ Enderman แล้ว นี่ไง นี่ไง มันจะทำอะไรแล้วหรือเปล่า หวัดดี หวัดดี อุ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหยมันมาแล้ว มันมาแล้ว Enderman โหดร้ายนะ อุ้ยเสียงเพลงน่ากลัว น่ากลัวจังเลยเสียงเพลง เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อน ฉันขอไม่ลุยกับแกนะ Enderman นายน่ากลัวมาก มานอนอะไรตอนใกล้เช้าเนี่ย อุ้ยเสียงผีกระดูก อุ้ยมันอยู่บนหลังคา
ขึ้นยังไงครับเนี่ย
มันขึ้นไปได้ยังไงอะ
น่าจะ
หุย
น่าจะตอบแบบขึ้น
แกทำให้ฉันตกใจ มันขึ้นไปได้ไงอะ เดี๋ยวดูอีกรอบ Enderman น่าจะหายไปแล้วแหละ อ้าว
มันตายแล้ว
มันน่าจะโดนไฟไหม้ตายแล้วแหละมั้ง เออ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวไอ้นี่กันเลยดีกว่า ดูดิ ได้ขนนกมาเยอะมากอะ ดาบนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าตีทีเดียวแบบ ได้ขนนกมาประมาณยี่สิบกว่าอันอะ คือมันดีมาก ไม่รู้ไปทำอะไรมานะ
ครับไม้สิครับ อันนี้สามารถทำธนูได้
โอเคมาเดี๋ยวเราไปเก็บ อันนี้ก็เลยดีกว่า เก็บข้าวเอาไปล่อแกะ แกะมันก็เชื่อป่ะ โง่มากเลยอะ คือจะล่อให้ไปตายก็ยังไม่รู้ตัวนะคะ ช่างมันเถอะ มันโง่ไง ก็ปลูกกลับคืน ข้าวนี้เราสามารถเอาไปคราฟขนมปังได้นะ มันแหลกๆนิดนึงนะ โทษทีที่มันแหลก เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่กันดีกว่า ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะ ของเยอะจริง โอเคหลังจากที่เราได้ไปเก็บ ของมาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ทำการ ไปขุดตรงนั้นกัน อ่าเราจะปลูกอะไรอ่ะ ลืมเอาเมล็ดพันธุ์มา ไม่ได้เอาเมล็ดพันธุ์มาด้วย
งั้นขอดูแกะหน่อย
อุ้ยได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว ช่องนี้คืออะไร นี่แกะสีชมพูไม่รู้อะแรนดอมมามันได้สีชมพูอะ อุ้ยมีไข่ไก่ด้วย ไก่มาอยู่นี้ได้ไงเนี่ย อุ้ยนี่ไง creeper
ทำให้กลายเป็น creeper นรกได้นะครับ
จะให้มันเป็น creeper นรก เมื่อกี้เห็นป่ะใครเห็นบ้าง อุ้ยนั่นไง มันหายไปแล้ว creeper หายตัวได้ด้วย ไม่มันอาจจะระเบิดตายไปแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้นะ
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้อะ ตอนแรกกะจะทำอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็ลืมไปเลยก็เลยไม่ทำเลย มันทำขนมปังได้นะ ก็ไม่รู้ว่าทำขนมปังได้กี่อัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คลิปนี้กะว่าจะทำประมาณสิบสองนาทีนะ มันอาจจะลงช้านิดนึง แต่ว่า มันเอาเกินสามสิบนาทีไม่ได้ไง ก็เลย เอาสิบสองนาทีนั่นแหละ เดี๋ยวนะ นี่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  เยอะเลยอ่ะ มันได้มายังไงก็ไม่รู้นะ นี่เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำขนมปังกันเลยดีกว่า ลืมไปไม่มีกล่องครับ
ขนมปัง
เพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีกล่องครับ
งั้นเราไปหาไม้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่มีประโยชน์แล้วเรา กล่องค้าไม่มี โอเค เราจะไปทำการหาไม้กันนะ หาไม้ใกล้ๆบ้านนะ ไม่เอาไกล เดี๋ยวหาบ้านไม่เจออีก ยิ่งหายากอยู่ด้วย นี่เรามีขวานแล้ว เราจะมาขุดไม้กัน ขุดไม้อย่างรวดเร็ว ไม่ไม่ไม่นับเวลาเลยนะ ดูดิ ขุดอย่างรวดเร็วนะคะ ชอบแบบนี้ อ้าวอุ้ยได้นี้มาด้วยอ่ะ เราต้องใช้ขวานขุดสินะถึงจะได้ ได้บล็อกยามาด้วย ดีจังเลย มา
เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไปตกแต่งบ้านก็ได้
ไปโอ้
นี่งั้นก็เราขุดเลยค่ะขุดขุด ถ้าเกิดมันได้นะ ก็เอาไปทำเป็นพุ่มไม้รอบบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ดีจัง
ไม่เป็นไร ดีเกินไปเลยดีแล้ว โอเค แล้วได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในบ้าน โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะคะ part สอง โอเค ก็ โอเคไปแล้ว กด subscribe ด้วยนะ